ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นาราช่วยจัด ครับ ช่วยจัด เป็นพับ กระดาษทิชชู่
อันนี้ของพ่อเหรอ
ใส่จานเตรียมช้อน ไม่ได้บอก ครับไม่ได้บอกเลยครับ นารา รู้สึกว่าจัดเองครับ เพราะว่าหลังจากที่เอา ซ่อนจานออกมาแล้ว ไปหมดเดี๋ยวหนูจัดไป เดี๋ยวก็เลยจัดเองครับ ครบยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วค่ะ
เหลือหนูค่ะ
ในแก้วคุณย่า แก้วนี้ใช่ไหมคะ
น้ำเรียกน้ำมานั่งเลย
มาเขาทำอะไรอยู่
เอาแมลงวัน
ของหนูมียังคะ อ๋อ
ของหนูจะไม่ใช้แบบเพื่อนๆนะคะ
กินเลย
จัดให้ตัวเองบ้าง
หลายอย่าง
วันนี้ก็ปิวจัง
อันนี้ไอสื่อ
ไปไหนล่ะ
โอ้ยของเก่าไม่กันกิน
อ๋อ อ๋อลมพัด
เก่าแห้งบอกแม่ ข้างขึ้นเลย
กดอีกนี่ ไม่ กดต่อสิ ด้านขวาด้านขวา ด้านขวาด้านขวาเออ พอแล้วพอแล้ว
เป็น
หยุดแล้วหยุดแน่
เป็น
มันแรงแล้วกดอีกครั้งหนึ่ง
นะ
เอากดครั้งเดียวเอาพอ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  พอนั่นครั้งไอ้อีก
เขากับปียังเขา
พอ
แข็งว่ามัน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้กดอีกกดอีกครั้งเดียว อีกอีกอีกอันนี้ น่ะดู จบพอดี
เย้ย
หยุดแล้ว ทีนี้ไม่ปลิวแล้วเมื่อกี้นี่มันปลิวครับ
ไปใส่งาม
พับสวยๆ แล้วหนูทำยังไงอ๋อหนูไม่วาง ในจานเนาะ แล้วช้อนหนูล่ะ โอ้ อาหารหนูล่ะทีนี้ อะไรคะ
มาค่ะ
หนูอะไรคะ อ๋อ จะล้างช้อน
เอาช้อนมาให้หน่อยค่ะ
เนี่ย คุณปู่ถือนี่อยู่หนูก็เดินไปเอง
อย่ามานะคะอย่ามา
เอาไปอะไรนะ
นั่งครับ
เอาไปปาร์ตี้กันในท้องเลยนะเอาไปไหนไอ้ขนมมาปาร์ตี้ในท้อง
ก็ไม่นำมาให้ครบ ก็ต้องนำมาให้ครบทั้งช้อนและส้อม โอเค ไป แล้วก็ใช้ ทิชชู่เช็ดให้สะอาด
แก้วแม่ครับ
นี่แหละแก้ว
นั่นแหละแก้วแม่
แล้วอาหารหนูล่ะ
ยังไม่หมดค่ะ
อ๋อยังไม่หมด ดังอีกแล้ว อีกชุดหนึ่ง
เอาทิชชู่นี่เอาไว้ทำอะไรอะคะ มาหา
ค่ะ
ทิชชู่นี่เอาไว้ทำอะไรอะคะลูก
เช็ดชู่อะค่ะเอาไว้เช็ดปากค่ะ
อ๋อ
เอาหลอดมาให้คุณย่าหน่อยค่ะ
เช็ดเอา
ก็เช็ดได้หมดนะคะ
เป็นเสียง กำลังทายปูปูกำลังทายหลาน
หลอดใช่ไหมคะ
หลอดให้คุณย่า
โอเค
หลอดด้านหลังนะคะด้านหลัง สีขาวค่ะ
อ๋อได้ไปแล้ว
มาไม่ยุ้ยเขามากิน เอาขวดน้ำ เป็นมาน้ำนี่
ได้ยังคะ
อยู่ในขวด
ไหน
พ่อแม่ ปู่ น้า อา
นับให้ครบ
พ่อแม่ ปู่ย่าน้า น้า
โอ้ครบครบค่ะ โอเคนับไปครบ
โอเคงั้นเอาไปหนึ่ง อุ้ยไปแกะตรงนู้นค่ะเพราะว่าต้องทิ้งนี่
อ๋อ ไม่ต้องแกะ ให้แกะเอง ปกติก็ต้องให้คนดื่มแกะเองไม่ต้องแกะ นาราไม่ต้องแกะ
ไม่เอา
ความสะอาดของแต่ละคน หนูไม่ต้องแกะให้ จะได้มั่นใจว่า สะอาดแน่นอนไม่ได้เอาหลอดมาจากที่อื่นเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเอาหลอดมาจากของ ใหม่ๆ
การจะบ้างมา
เอาหนูต้องเอาหลอดให้ ทุกคนเลยไม่ต้องไปแกะมา ด้วยความหวังดี
เอาหลอดขาวๆอยู่โอ่ง
เอาหลอดขาวๆด้วยความหวังดีมันแกะมาให้ ต่อไปแกคงสิเข้าใจละ ปกติจะต้องเอาให้คนดื่มแกะเองจะได้มั่นใจว่าหลอดสะอาดหนูเอาไปเลยค่ะเอาไปเลยไม่ต้องแกะให้ แล้วคนแกะไม่ทราบว่ามือสะอาดหรือเปล่าเขาก็ไม่มั่นใจไปไปไปเอาไปให้เลย ไป คนดื่มก็จะแกะเอง เนี่ย ไม่ทราบว่าคนแกะมือสะอาดหรือเปล่า ไปไปหนูเอาไปเลย อันนี้ด้วยความหวังดี เพื่อแกะแล้วเพื่อสิได้ทิ้งลงถังขยะ แกก็เลยตัดสินใจ
ต่อไป
แกะให้เลยนะครับ ต่อไปคงสิเข้าใจครับ โอ้มาแล้ว ให้แกะเองแล้วทีนี้ โอ้ให้คุณปู่แกะเองของใครอีก คุณแม่ได้ยังคะ อ๋อคุณพ่อ ถูกต้องถูกต้อง และทีนี้
เสร็จแล้วก็กินของหนูได้สักที
อ้าวหนูนั่งได้
แต่ยังค่ะยังไม่ได้
ปิดหรือยังปิดห้องหรือยังปิดห้องหรือยัง
จะเอา
ไหนห้องทางด้านนู้น
จะได้ขยับ
แล้วกับข้าวหนูล่ะ
ใส่พริกเยอะเกิน
นี่ไง
ไอหมูนี่มันแข็งเปล่า
หมูไหนเข็ม บอกแม่นั่งได้แล้วถูกไหม
หมูเมื่อเช้าเนี่ย
นารานั่งไหนคะ
ฮะ
หมูเมื่อเช้ามันนิ่มหรือว่ามัน
หมูอะไร
ช้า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 
ร้านนั้นก็ไม่แข็งนะคะแม่ใช่ไหมคะร้านหมู
มีอะไรให้หนูกินบ้างคะ
เอาไหมเอาไก่ไหมหนูจะเอาอะไร
ไก่ไหนก่อน
ไก่ทอดเอาไหม
เอาเข้าไปใกล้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 
เอาไหมหนูจะเอาไหมอ่ะแม่
หนูขอ
ใกล้ใกล้
จะบอกมา
ข้าวผัด
ใกล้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 
ได้เอาข้าวผัดอะไรคะ
เดี๋ยวหก
ข้าวผัดกุ้ง
อ๋อ แม่บอกน้าเหนื่อย เดี๋ยวไปบอกน้าเลย
ใช้ช้อน ทั้งช้อนทั้งส้อม ขยับเข้าไปอีกค่ะ
กินขนมจีนนั่นแหละ
หนูกินข้าว
หลีกเลี่ยงการใช้มือโอเค อย่า อย่าทำเร็วอย่าทำเร็วค่อยๆทำ
เฮ้ย
ช้าๆค่ะ มื้อนี้กับข้าวมีหยังแหน่ล่ะครับ
เอาข้าวผัด
เดี๋ยวรอนะน้อยก่อนนะน้อยเข้าห้องน้ำ
นอกจากแตงโม มีข้าวปุ้นซาว มีน้ำกะทิครับ มีน้ำซั่ว มีน้ำปลา
ข้าวผัดเอาไว้
ส้มตำ ไข่เค็ม อาหาร เบาๆครับตอนเที่ยง
นะคะหนูนั่งนี่
ค่ะโอเคค่ะ
อ้าว ไหนล่ะคะ มีอะไรบ้างอ้าว ไหนล่ะ
ดูนี่ค่ะ
แล้วอันนี้หนูอยู่ไหนล่ะ ขนมจีนหนูอยู่ไหนเมื่อกี้ตัก เมื่อกี้ตักอยู่ไหน ไหนขนมจีนหนู ที่ตักมาน่ะ ไหนล่ะโอ้อ๋อ
นี่
ไหน ตัวนิดเดียว
นี่ นิดเดียวเอานิดเดียว
ทำไมช้อนกับส้อมเยอะจัง
เพราะว่าอันนึงเอาไว้กินข้าวผัดอันนึงเอาไว้กินขนมจีน
แล้วข้าวผัดหนูล่ะ
ยังไม่ได้สั่งพอก่อนค่ะ
ยายไม่ใช่ยายน้อยเข้าห้องน้ำอยู่เหรอ
จะกินข้าวผัดอยู่
แล้ว
เขาอยากกินข้าวผัด
หนูเติมน้ำอะไร
ตอนเย็นค่อยกินข้าวผัด
แม็กกี้
ยายน้อยรู้ไหมเนี่ยว่า
แม็กกี้ แม็กกี้แม็กกี้
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
ยายน้อยเข้าห้องน้ำอยู่
แม็กกี้หนูอยู่ไหน
จะเอาแม็กกี้เหรอคะ
ค่ะ
จะเอาให้ค่ะ
เอาคุณนาให้
แป๊บหนึ่งนะคะ
ห้องแท็กซี่นะคะก็อยู่ตรง
แม็กกี้ไม่อยู่ที่นี่แล้ว
น้อยใช่ไหมอ๋ออยู่นี่ค่ะ
ในโต๊ะนี้มีไหม ไม่มี
เอา
ใส่หมูปิ้งเข้าไป
อะไรคะ
ไม่มีค่ะ
เอาให้สิ
ดูลูกกับย่า
ฮะ
ลูกกับย่า
ลูกปู่กับย่า โอ้
อย่าใส่เยอะนะคะมันจะเค็มนะคะ
มาย่าอิ่มแล้ว
ใส่นิดเดียว
แม่มานั่งกับปู่
อีกชิ้นหนึ่ง พอค่ะพอค่ะมันจะเค็ม
หนูจำได้ไหมเมื่อเช้าหนูทานข้าวกับอะไรคะ
แกงอะไร
อ้าว
อร่อย
จำได้ไหม
มีขนมกิน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
กินขนมจีน กับแม็กกี้ ตอนเช้ากินข้าวกับหยังนะ ยุ้ย
หมูปิ้งค่ะ
อ๋อตอนเช้ากินข้าวกับหมูปิ้ง
เที่ยงกินขนมจีน
ตอนเที่ยงกินอาหารเบาๆครับขนมจีน
ลลิตา วรรณสุทธะ บอกว่าขายแล้วติ
ใครก่อน
ผู้ใดครับลลิตาวรรณ
น้องไอ้ไพวัน
สุทธะ
พวกไอ้ย้ำพวกหลังบ้านเฮา
ทำไมหนูต้องกินแค่ขนมจีนอ่ะ
เพิ่งจะได้ผัวฝรั่งเหรอเนาะ
สั่งแล้วลูกแม่สั่งข้าวผัดกุ้งให้แล้วไง
ตอนนี้รอ
ตรงข้ามบ้านไอ้นิ้งนั่นบอก
หนูรอข้าวผัดกุ้งค่ะ
เขาเปลี่ยนชื่อ
อ๋อโมจะเขาเนาะ
บ้านฝรั่งมันสิอยู่ข้างบ้านแม่หวย มาปลูกบ้านข้างๆหลังบ้านแม่ยายกิ๊ก
อ่า
ได้ค่ะ
โหลดในตลาดสินค้าเครื่องใน
อ๋อตลาด
เขาเปลี่ยนชื่อ
ขายแล้วตี้เขาจะ
ดู
เว้ย
อะไรคะ
บ้านเฮาบ่
ดูค่ะ
อ๋อดู
เขาบอกเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ
นามสกุลมันน่าสุภาพของที่บัว
เอาแค่นี้นะครับเนาะครับ
ถ้าทีหลังก็พวกไอ้วัน
ท่านผู้ชมครับ เอาจะทำงั้นสิเอาจานไปจานไปจะเดินนะจะเดินจะเดินจะเดิน เดี๋ยวคุณปูจานมาให้ แน่
นานามันจะยืด ตามทางนะนานา
เอาโอ้อย่าทำงี้สิถ้าหนูจะไปเอาหนูก็ต้องเอาจานไปค่ะ
เออ
เอา
เออ
พอดีมาอยู่บนน่านครับได้คำว่าครับเมืองกรุงเทพครับ
เออแปลว่าอะไร
ไม่ใช่เอาไปให้สยาม
ใส่แล้วนะ
พรุ่งนี้เหรอ
นิดหน่อย
หรือเอาไปให้เขาอยู่ไหม พรุ่งนี้ใช่ไหม
ดูก่อนนึกว่ากาแฟหมด
อะไร
ยังเหลืออยู่ถุงหนึ่ง ผมถาม
หมู อะไรคือเด็ก
ไปอยู่กับสยามนี่
นึกว่ากาแฟหมด ผมชอบไปถุง
อร่อยไหมคะ
หนึ่ง
อ๋อ
มา
ของนี้เจ้าอยู่ที่กาแฟ
โอเค เอาไว้คิดกันนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา พอสักแม่แก้วครับ
กินกาแฟแน่บ่
สวัสดีครับ